สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาถอดใบมีดนะครับ มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ เป็นฤดูช่วงเตรียมรถนะครับ ช่วงเช็ครถเกี่ยวคูโบต้าของเราก็จะเตรียมกันนะครับ ก็น็อตเบอร์ 17 กับเบอร์ 19 2 ตัวนะครับ ในการถอดใบมีด ครับก็จะออกมา เอาขันออกมาให้หมดครับ เป็นเบอร์ 19 2 ตัว ครับ ก็จะตอกเหล็กตัวนี้ส่งเข้าไปนะครับ จะขันน็อตตัว มีขันตัวเมียเข้าไปแล้วก็ทำการตอกส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะใช้เหล็กมางัดนะครับ ใช้เหล็กงัดออกเลยนะครับ ก็จะหาอะไรมาลองเป็นหมอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับออกแล้วครับ มันจะมี mark นะครับ สังเกตดูจะเป็นร่อง ร่องที่จะมีหนึ่งร่องนะครับ ที่จะเป็นที่ว่างครับ จะสังเกตเห็นได้ครับ มันจะตรงกันกับร่องตัว ตัวก้ามปู นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับกับตัวนี้ครับร่องนี้ครับ จะเป็นร่องว่างหนึ่งร่องครับ ถ้าเราใส่ผิดเนี่ย เกี่ยวไม่ได้นะครับ มันจะตัดไม่ขาดนะครับ พูดง่ายๆก็ ออกแต่เม็ดครับรวงไม่ขาด ก็จะรูดไปเลยนะครับ เราต้องใส่ให้ตรง mark เดิม ดึงออกมาเลยนะครับ ครับ จะสังเกตเห็นเนี่ยมันจะหักแล้วนะครับตัวนี้ พอดี ช่วงจะหมดฤดูกาลนะครับ มันเชื่อมไม่อยู่ ก็จะมาดู วิธีถอดหัวจรวดด้วยนะครับ พอดี ก็จะหลวมเหมือนกันนะครับหัวจรวดเราจะทำการเปลี่ยน ถ้ามันหลวมมากข้าวก็จะไม่ขาดเหมือนกันนะครับ เวลาไปเจอข้าวหนาๆเนี่ย ไม่ขาดครับ น็อตเบอร์14ครับ เบอร์14 2ตัว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หัวจรวดถ้าเราไป ซื้อของศูนย์นะครับราคา ตัวละ150ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของข้างนอกนะครับ ตัวนี้จะ ตัวละ80 บาทครับ เข้าไปศูนย์ครับ สู้ราคาไม่ไหว ก็ เราจะลองของข้างนอกกันดูนะครับ ครับ ประกอบเขาเหมือนเดิมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ